I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปนะกับเกม Toon Shooters สอง The Freelancer นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแนวอะไรดี เป็นเกมแนวยิงยานครับผมมีการยิงเครื่องบินต่างๆนะครับแล้วก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวผ่านด่านนะครับแล้วก็แต่ละด่านก็จะมีบอสให้เราปราบด้วยนั่นเองครับผมเกมนี้ก็ยังมีหลายตัวละครให้เลือกเล่นนะครับแล้วก็มีภาพที่น่ารักมุ้งมิ้งสดใสนั่นเองครับผมรู้สึกว่าเกมนี้ก็เพิ่งออกได้ไม่นานนะครับวันนี้ก็หาเกมใหม่ๆมานำเสนอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับโอเคครับสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผมโอ้โหนี่ก็คือแต่ละด่านสินะนี่เลยครับ <laughs> แต่ละบอสแต่ละตัวนี่ก็ ท่าทางจะแข็งแกร่งน่าดูครับผมโอเคสำหรับบอสตัวแรกที่เราจะเจอครับนั่นก็คือโอ้โหอย่างกับเรื่อง Star Wars ครับผมนี่ก็คือตัวละครของเราสินะนี่เลยครับโอ้โหมีหลายตัวครับผมแต่ว่าต้องทำการซื้อนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เป็นแค่เจ้าเป็ดน้อยนะครับกับยานสีม่วงนั่นเองตังก็มีแค่ศูนย์บาทครับผมโอเคสำหรับตอนนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม ออกยานนี่แน่ชนกันเด่น <laughs> มาแล้วครับนี่โอ้โหสวัสดีครับอ่าเรากำลังลงมาที่พื้นดินครับอ่าเป็นหมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมโอเคเฮ้ยนี่เป็นยังไงล่ะนี่แน่ชนแหกอุ้ยอุ้ยชนยานไม่ได้ครับผมเฮ้ยกด เอ กด เอ เป็นการยิง missile ครับผม อุ้ยโอ้โหใจเย็นนะเฮ้ย Stormtrooper ไม่ใช่ละ <laughs> โอเคนี่แน่รู้สึกว่าศัตรูแต่ละตัวนี่ก็ยิงแม่นพอสมควรครับ ดูสิครับแหมมากันเป็นเซตมากันเป็นหมู่คณะ โอเคโอ้โห <laughs> ตัวเลื้อยตัวเลื้อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยต้องเข้าไปก่อนโอ้โหดูสิครับอ๋อเป็นทางออกสินะ เฮ้ยมันยิงมาอ้าวอ้าวโอ้โหโดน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 โอ้โหเสียเลือดอ่าใจเย็นสิครับค่อยๆเด็ดทีละอันอ่าแล้วก็หาทางออกอือสุดยอดเฮ้ย checkpoint หรือเปล่าโอ้โหนี่แน่โอ้โหชนไม่ได้เว้ยอันตรายอันตรายอืม missile นี่แน่หน้าแหกไปซะ <laughs> ดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะเจอกับ เจ้าบอสบิ๊กเบิ้มครับ The Crushinator อะไร <laughs> ชื่ออ่านยากเอาละครับยิงเข้าไปเยอะโอ้โหโดนโดนโดนฉันก็มี missile โอเคอุ้ย มันยิงไฟฟ้าได้ด้วยนี่เนี่ยจ่อเลยจ่อเลยอืมเอาเด็เอาเด็หลบหลบหลบอ่ายิงหน้าได้ไหมโอ้ยไฟฟ้าอีกแล้วไม่โดนหรอกย่า <laughs> โอเคถอยก่อนถอยก่อนนี่เน่ missile ยิงจ่อโอ้ยเรียบร้อยโอ้โหตังบาน <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ สำหรับบอสตัวที่สองครับ Space Mine ครับผมราชาหนอนแห่งเหมืองนั่นเองครับผมสำหรับตัวนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับผมตอนนี้ก็มีตังประมาณอ่าเจ็ดร้อยครับผมไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะโอเคไม่เป็นไรถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยนี่แน่ชน นิสัยเสียมากตัวเรา ดูเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ที่อวกาศนะมีอุกกาบาตด้วยครับผม เฮ้ย ไอพวกนี้มันหุ่นยนต์ขุดเหมืองนี่หว่า เฮ้ยใจเย็นสิพวก ฉันไม่ได้มาร้ายหรอกนะ ฉันแค่มาฆ่าพวกแกให้หมด เฮ้ยรู้สึกว่า โอ้เป็นตัวปล่อยหุ่นยนต์เหรอจ๊ะ นี่แน่ต้องยิงทิ้งก่อน เริ่มที่จะเข้าใกล้บอสเข้าไปทุกทีนะ นี่แน่ โอ้โห เอาละครับ ยิงด้านล่างก่อน สอยด้านบนด้วย นี่แน่ มากันเยอะเลยจ๊ะ เอาละ นี่แน่พ่น พ่น เก็บ power อุ้ย โอ้โห มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาสองตัว เอาละ ช่วยกันยิงหน่อยนะ ได้เลยครับเจ้านาย เอ้ยโอ้ยยานอวกาศ ตายซะเถอะ ตายซะ โอ้โห โดนหน้าหมด นี่ เรียบร้อย โอ้ย มาอีกยาน มาอีกลำใจเย็น โอ้โห ทำไมโหดร้ายอย่างนี้ มาสิ มาสิครับ อ่า ยิงตายให้หมด เจ้าพวกนี้มันกระจอกนะ โอเค จากการทำลายมัน นี่ checkpoint ครับผม เก็บตังค์ก่อน เอาละ ทำลาย นี่จุดเกิด อุกกาบาตครับผม อ่า ทำลายครับ โอ้โห เม็ดย่อยอะไรเยอะขนาดนี้ อุ้ย ยานยานแหมชอบมาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ทราย เรียบร้อย ขาดครึ่ง ขาดครึ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้เลือดน้อยแล้วตอนนี้ ปลอดภัยก่อน อุ้ย เก็บตังค์เก็บไปแล้ว <laughs> ขี้งก ขี้งก อือหือ นี่แน่ยิงเจาะ โอ้โอ้โห เกือบโดนเลือด เลือด สุดยอด นี่แหละครับที่ต้องการ เฮ้ย รู้สึกว่าเราเข้าใกล้บอสแล้วสินะ ดูเหมือนว่าเราเดินทางมาถึงด้านในของเหมืองนะครับ มีน้ำเขียวๆครับผม อ่า น่าอร่อยเหลือเกิน ไม่ใช่แล้ว สามารถลงน้ำได้หรือเปล่า ลงได้ เฮ้ย โอ้ยไอ้นอน ไอ้นอน โอ้โห ใจเย็นอ้ายโอ้มันพ่นอะไรด้วย นี่ missile โอ้โห ใจเย็นนะ ต้องหลบแบบพิ้วๆ ดูสิครับ ดูสิครับ อ่า พอยังชั่วแล้ว ไม่โดน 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 โอ้โหอ้ายมือม้วน ม้วน อือหือเอ้ยเอ้ยโอ้โห เกือบโดน เกือบ เกือบ เกือบโดน เกือบโดน เอาละครับอุ้ยอุ้ย เริ่มเห็นกระดูกแล้ว นี่แน่ จ่อหน้า จ่อหน้า เอาละครับ missile สักหน่อย นี่ โดนถล่ม อีกทีนึง ตอนนี้ก็เหลือแต่หัวแล้วสินะ หัวแก คือจุดอ่อน อือหือ อ้าวเฮ้ย ตายแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอ้า อะไรวะเนี่ย นึกว่าตายแล้ว อือหือ โอเค ใจเย็นนะ นี่แน่ เรียบร้อย โอ้โห ตัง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 เก็บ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  อือหือ โอ้โห รวยรวยรวย <laughs> คราวนี้เจอกับเจ้าบอส เป็นยานอวกาศที่ดูท่าทางจะเก่งน่าดูครับผม โอเค ลุยกันเลย แต่ละตัวนี้แบบว่าราคาสูงมากครับผม โอ้ยซื้อไม่ได้หรอก <laughs> สำหรับตอนนี้ก็ขอทำการอัปเกรดอะไรดีเอ่ย นี่เลยครับ อาวุธนั่นเอง อัปเกรดอาวุธครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผม นี่แน่ ชนอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองแห่งหนึ่งนะครับ เป็นเมืองที่ท่าทางจะอากาศไม่ค่อยดีครับผม เฮ้ย โอ้โห มีรถถังด้วย อ่ารถถังลอยเลย <laughs> โดนเรายิงครับผม ตายกันเกลี้ยง เฮลิคอปเตอร์สีชมพู เฮ้ย นี่แน่ ป้อมปืนเหรอจ๊ะ ไม่รอดหรอกอืมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยยานทิ้งระเบิดโดนเต็มหน้าเลยเมื่อกี้แหมต้องค่อยๆเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหอันตรายว่ะโอ้ยมันปิดทางมันปิดทางเอาละจัดการมันเก็บพลังก่อนเก็บพลังก่อนอืมนั่นแหละยิงแรงขึ้น จึกจึกสาดกระสุนเฮ้ยอ่าตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ค่อยๆพังครับผมโอ้โหถึงกับทะลุตึกเข้าไปเลยอ่าด้านหลังมันก็ยังไม่เลิกลาครับผมเฮ้ยอย่าสิไอเฮลิคอปเตอร์เลือดเลือดโอ้โหเห็นเลือดต้องจัดการก่อน เอาละครับ checkpoint นี่แน่ทำลายทิ้งให้หมดไอ้ป้อมนี้ไอ้ป้อมนี้ก็ไม่เหลือ เอาละทำลายบ้าน <laughs> บ้านช่อง เราบ้านใครก็ไม่รู้ทำลายไว้ก่อน ดูเหมือนว่าเราใกล้จะเจอบอสครับเฮ้ยเสียงอะไรอะอุ้ยโอ้โห โผล่มาแบบนี้เลยเหรอเอาละครับรู้สึกว่ามันจะพ่นไฟครับผมอ๋อจุดอ่อนก็คือโดมตรงหลัง เอาละต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ายิงเข้าไปยิงให้โดนโอ้ยโดนโดนโดน ดี missile เอ้ยอย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟอือโอ้โห พุ่งซะเร็วอ่ามีการหัวเราะครับผมอ่ามาแอบอยู่ด้านหลังอีกแล้ว เอาละพ่นไฟแล้วครับผมอ่ายิงสิยิงเข้าไปนั่นแหละตายสักทีสิ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน missile นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าใช้ระเบิดไม่ชอบไม่ชอบตอนนี้ก็ missile เราหมดแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันพุ่งไปอีกแล้ว อ่าหัวเราะหัวเราะเหรอจ๊ะอ่าฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะนี่แน่นี่แน่ยิงไก่ตายหรือยังไก่ตายหรือยังตายตายตายสิเออ เรียบร้อยโอ้โหตังตัง <laughs> กระจุยเลยตังไว้ อ่าเรียบร้อยเก็บครบทุกอันนะครับโอ้โหอย่างเหนื่อยเลยครับผมต่อไปก็เจอกับเจ้าไบโอแลบนะครับรู้สึกว่าจะเป็นห้องแลบลึกลับนั่นเองบอสก็คือเจ้าเอเลี่ยนลูกเจี๊ยบ <laughs> ดูหน้าตาสิครับสำหรับคราวนี้เราจะออกไปท่องอวกาศกันนะครับโอเคจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมมีตังอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับโอเคเราทำการอัพนี่เลยลูกกระสุนอัพเลือดเพิ่มแล้วกัน อ่าเจ้าเป็ดน้อยจะได้แข็งแกร่งขึ้นโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนี่แน่ชน <laughs> นี่ตอนนี้ก็ออกมาถึงอวกาศด้านนอกนะครับอ่าทำไมมันเงียบๆโอ้ยเริ่มมาต้องทำลายประตูห้องแลบครับผม ดูเหมือนว่าที่นี่จะถูกปิดตายไว้สินะ อ่าโอ้โหรู้สึกว่ามีการคุ้มครองที่แน่นหนาครับผม อ่าป้อมปืนนี่เพียบเลยครับ แต่ไม่ขนามือหรอกฉันสามารถจัดการพวกแกได้ทั้งหมดปึ๊บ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 อ่าอย่างนี้นี่เองโอ้โห ด้านบนก็มาไอ้นี่มันจากเลือก Star Wars หรือเปล่านี่โฉบซะเลยเฮ้ยไอ้หนอนไอ้หนอนอ่ามาเป็นป้องเลยเว้ย เรียบร้อยประตูใหญ่ก็ถูกทำลายไปอีกอันนะ เฮ้ยทำไมอยู่ๆวิ่งเร็วเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ได้เกิดมาอยากวิ่งเร็วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเริ่มไวขึ้นเริ่มไวเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเริ่มยากแล้วเอ้ยเริ่มยากแล้วไม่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 พูดมากแล้วเฮ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งสิพี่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 ให้ผมเล่นดีๆ เอ้ย เอาละเจอเจ้าบอสครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะเนี่ยไอ้สมองเฮ้ยโอ้โหมันยิงย้อนหลังกลับหลังต้องถอยก่อน เอาละจุดอ่อนก็คือลูกกระต่ายที่อยู่ในปากอ่าโอ้ยตัวนี้มันเฝ้าประตูครับผมเอ้ยอย่าจับฉันไม่เอาไม่ไม่จับไม่จับมันใกล้จะถึงประตูแล้ว ขอจัดการแกก่อนตายซะสิโอ้โหตายสักทีสิเดี๋ยวประตูไม่เปิดอ้ายอืมเรียบร้อยไอ้นี่มันก็เอามือมากันอยู่ได้นะ เรียบร้อยครับผม มาเจ้าเบรนเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วความไวแสงความไวนี้ฉันเกลียดเหลือเกิน โอ้ยจะกระแทกโอ้โหจะกระแทกขอบไม่ใช่อะไรจะตายเอานะโอ้โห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 อะไรเอา อีเหมือนจะเซียนครับผมเรียบร้อยเจ้าหุ่นยนต์โอเคทำไมห้องนี้มันโล่งจังเลยวะเอาละเจอกับเจ้าเอเลี่ยนแน่นอน เฮ้ยเสียง เสียง <laughs> ลูกไก่ลูกไก่ในกำมือเต็มเลยครับเอาละยิง missile รัวๆปึ๊บปึ๊บมาดิเอาดิเอาดิเอาดิมาสิครับเฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นแหมไอ้ลูกเจี๊ยบไอ้ลูกเจี๊ยบอือหือค่อยๆจัดการไปทีละตัวโอ้ยจะตายจะตายทำไมมันโหดงี้ทำไมมันโหดอย่าครับผม ต้องค่อยๆจัดการอือหือเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยมันบางทีมันก็มาใกล้เกินไป ไม่ใช่ละไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องโอ้โห เฮ้ยเอาละค่อยๆจัดการไปเอ้ยตอนนี้ก็ต้องการเลือดมาก ต้องการเลือดมากดูเหมือนว่าจะมีไส้ในโผล่มานะเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้ครับผม เอาละเกิดใหม่ครับผมนี่เลยโอ้โหรู้สึกว่าเจ้าเป็ดน้อยของเรานี่หายไปหมดเลยเว้ย <laughs> โอเคต้องทำการยิงเครื่องยิงเครื่องที่อยู่ตรงกลางนี่แหละนั่นแหละครับน่าจะเป็นอะไรไม่รู้เรียบร้อยลูกเจี๊ยบก็ตายสลายร่าง <laughs> นั่นแหละครับผม โอเค เก็บให้หมดโอ้ยครับก็สำหรับใน Toon Shooters สอง ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจและก็อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมและสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ